ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ เรื่องของงานนะครับ ตอนนี้เศรษฐกิจก็ค่อนข้างย่ำแย่นะครับ หลายคนก็ ไม่มีโอนะครับผมเองก็เจอประสบการณ์เช่นนั้นเหมือนกันครับ รายได้หายไปเยอะนะครับ เป็นตัวเลขก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับ หลายหมื่นนะเป็นหมื่นหลักหมื่นนะครับผม ก็ปกติก็ทำงานโรงงานนะครับ มีโอ วันธรรมดาก็มีนะครับแล้ววันอาทิตย์ก็มี ตอนแรกๆก็โดนตัดโอในส่วนของวันธรรมดานะครับผม ก็โดนตัดไป นะครับ แล้วก็พักหลังๆก็มีโอ ช่วงนี้ก็ตัดวันอาทิตย์ออกไปด้วยนะครับ ก็คือปัจจุบันก็โอทีเป็นศูนย์นะครับ ได้แต่เงินเดือนเพียวๆนะครับผม ก็ สถานการณ์ก็ลำบากนะครับผมเพิ่มขึ้นนะครับผม การใช้จ่ายแต่ก่อนเคยกินเคยเที่ยวก็ลดลงทุกอย่างนะครับ ค่อยๆ ลดลง แต่ก่อนช่วงมีโอ ก็มีกินมีเที่ยวบ้างมีพักผ่อนนะผ่อนคลายเรา แต่ตั้งแต่โดนโอมาแล้วก็ไม่ได้ออกกินข้าวนอกบ้านเลยกินข้าวแต่ในบ้านนะครับผม ก็สถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็พักหลังๆ ก็มาโดนตัดโอ ในส่วนของวันอาทิตย์อีกนะครับ วันอาทิตย์ที่เราทำอาจจะทำสักเดือนละสองวันหรือ สามวันนะครับ ก็โดนตัดไปอีกนะครับ ตอนนี้ก็คือทำงาน จันทร์ถึงเสาร์นะครับ แปดโมงเช้าเลิกสี่โมงเย็นนะครับผม ก็หยุดนะครับก็ แล้วก็ทำให้มีเวลาว่างเพิ่มขึ้น ผมก็เลยเกิดไอเดียนะครับ ในส่วนของการที่จะมาขับแกร็บนะครับ ตอนนี้ผมเริ่มสมัครแกร็บแล้วนะครับ ผม สมัครแกร็บแล้วแล้วก็ สมัครได้เมื่อวานเนี่ยตอนนี้ก็อบรมอยู่ในขั้นตอนการอบรม อบรมเมื่อวานถึงวันนี้ก็อบรมได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผม ก็ ก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ มาคุยกัน นะครับ เพราะว่า เศรษฐกิจยุคปัจจุบันก็ย่ำแย่นะครับผมหลายๆคนนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำงานอยู่สี่จ็อบนะครับ สามจ็อบอยู่ จะมีอีกสี่จ็อบหนึ่งเป็นสี่จ็อบจ็อบแรกก็คืองานประจำนะครับจ็อบที่สองก็คือทำสวนนะครับ ตอนนี้ผมทำสวนกระท่อมนะครับกำลังทำอยู่ แผนทำไว้สามสิบไร่ ตอนนี้ก็ปลูกไปแล้วหกไร่ เริ่มเก็บผลผลิตได้แล้วสามไร่นะครับผม แล้วก็อีกจ็อบหนึ่งก็คือสั่งใบกระท่อมมาให้แม่ขายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จ็อบใหม่ก็ที่กำลังจะทำก็คือขับแกร็บนะครับ ก็ รายได้เราก็ควรมากกว่าหนึ่งทางนะครับ แต่ตอนนี้ผมพยายามให้มีรายได้สี่ทาง ส่วนที่ยังไม่เกิดรายได้คือส่วนกระท่อมเกิดรายได้บ้างแล้ว แต่ว่ายังมีการลงทุนเพิ่มเรื่อยๆนะครับสามปีแล้วครับ ลงทุนเยอะมากนะครับส่วนกระท่อมตอนแรกๆยิ่งเยอะเพราะว่าเรายังไม่รู้เรื่องในการปลูกเดี๋ยวนี้ก็เริ่มรู้เรื่องแล้ว ก็ผลผลิตก็กำลังทยอยออกนะครับผมก็คาดว่า ปลายปีนี้สักเดือนตุลาก็น่าจะได้ผลผลิตสัก เดือนละ สามถึงสี่หมื่นนะครับคาดว่านะครับ เดือนหน้านี้น่าจะไม่ต่ำกว่า สองหมื่นนะครับค่าใช้จ่ายอะไรแล้วน่าจะเหลือสักประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับผม ก็ สำหรับในส่วนของสวนกระท่อมนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ร้านขายกระท่อมแม่ก็ขายก็กำไรวันละสองสามร้อย สี่ห้าร้อยก็ประมาณนั้นครับแล้วแต่วันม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 ันไม่ชัวร์นะขายของเราก็จะรู้รู้รู้กันอยู่ขายของบางวันก็ ขาย ไม่ออกขายได้น้อยบางทียอดก็ได้ พันหนึ่งแปดร้อยเงี้ยกำไรเรามันน้อยมากครับซื้อเขามาขายต่ออย่างเงี้ยกำไรแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย นะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวขออัปเดตนะครับแกร็บตอนนี้ผม ได้อบรมได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกแล้วในการอบรมแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็วันที่ผมไป ขับวันแรกเดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีหนึ่งรายได้เป็นยังไงนะครับค่อยมาดูกันนะครับเพราะว่า เราต้อง มีความอดทนนะครับผ่าทุกวิกฤตนะครับทุกวิกฤตคือโอกาสโอกาสนี่ก็เป็นโอกาสหนึ่งขับแกร็บ ผมได้เรียนรู้อาจจะได้เรียนรู้อะไรจากลูกค้าบ้างบ้างเนี้ย เราก็อาจจะซึมซับต่างๆอาจจะได้รู้จักลูกค้าต่างๆครับบางทีอาจจะได้ย้ายงานเพราะขับแกร็บก็ได้อาจจะได้งานดีๆนะครับเพราะว่า เราก็ทำงานประจำอาจจะได้งานโรงงานที่มี โอ ที นะครับอาจจะไป อาจจะไป ขับเจอผู้บริหารหรืออะไรเนี่ยมาเรียกเราใช้เราเงี้ย เราจะได้งานตรงนั้นอาจจะมีโอกาสนะครับผม ก็มีทุกโอกาสแล้วครับอาจจะได้ค้าขายทำธุรกิจนะครับ ก็อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาครับอย่าดูถูกทุกอาชีพครับทุกอาชีพเราเราอย่างเราไปรับจ้างโรงงานเราก็เป็นลูกจ้างเหมือนกันมาแก๊บแก๊บเราก็เป็นลูกจ้างครับเราก็บริการลูกค้านะครับแค่นี้ครับผม